กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง F Channel ค่ะ คลิปนี้เราก็มากับเรื่อง Strongest Caveman นะคะ อี พี ที่หนึ่ง อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และอย่าลืมไปกดถูกใจ กดติดตามเพจบุรุษบินได้เพจผู้แปลด้วยนะคะ หรือใครอยากอ่านมังงะดีๆ ก็ไปอ่านกันได้ที่เพจบุรุษบินได้ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชม อี พี ที่หนึ่งของพวกเรากันเถอะค่ะ ในยุคสมัยดึกดำบรรพ์ <laughs> ง่ำ การเอาชีวิตรอดคือหัวใจสำคัญ ทุกอย่างที่นี่ไม่ได้เลวร้ายมากนัก เว้นแต่ว่า ฮ่า ไม่มีแม้กระทั่งพริกขี้หนูด้วยซ้ำ อืม อย่างน้อยก็ยังมีเบอร์รี่อยู่อีกเพียบ แถมยังทำเหล้าจากมันได้อีก รสชาติไม่เลวเลย ขณะที่ผมใช้เหล้าสดๆ เพื่อทำปลาย่างสูตรวิเศษ เนื้อปลากับเหล้าหอมกำลังได้ที่ แถมยังดึงดูดสัตว์ป่าแถวนี้ เนื้อสัตว์นั้นสามารถนำมาทำเป็นเหยื่อตกปลาได้ ที่ผ่านมาหลายชั่วอายุคน นี่คือเรื่องจริง ไม่เช่นนั้นคงไม่มีห่วงโซ่อาหารที่สมบูรณ์แบบ หนึ่งในตัวที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารถูกจัดการแล้ว ในที่สุดฉันก็อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ฮ่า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  ในที่สุดเหยื่อก็ติดเบ็ด ว้าว ตัวเบ้อเริ่มเลย ดูเหมือนจะเป็นเสือเขี้ยวดาบนะเนี่ย แกเป็นใคร แกกล้าดียังไง ถึงมาโจมตีท่านมูดากะ อ้า มันพูดได้ด้วย ผมชื่อ หยางจิน แต่เดิมทีผมเป็นวิศวกร เมื่อผมตื่นขึ้นมาก็มาอยู่ที่แปลกๆแล้ว จับเสือเขี้ยวดาบได้ แถมยังพูดได้อีก ว้า โดดสูงเป็นบ้า จะหนีงั้นเหรอ อุ๊ย จับได้ ถวายแด่ท่านมูดากะ เห็นแก่เนื้อบ่มเหล้าชิ้นนี้ ได้โปรดไว้ชีวิตผมเถอะ <laughs> ไว้ชีวิตบ้านแกสิ เอ็ง เอ็ง แกหยุดเดี๋ยวแน่ <laughs> หยุดงั้นเหรอ ถ้าฉันหยุดก็โดนแกกินแซ่ หยุด